เมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม ที่ผ่านมานี้ได้มีการสัมภาษณ์ในส่วนของงานผู้ชายไปนะครับ ซึ่งเป็นงานของคาคอนนะครับ เนื้อหาของงานคาคอนเนี่ยพี่ได้พูดไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ น้องๆที่สนใจเนี่ยสามารถไปกดดูได้นะครับ คลิปก่อนๆของพี่นะครับ ในส่วนของการสัมภาษณ์เนี่ยพี่ได้ถ่ายบรรยากาศไว้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ยินในส่วนของเนื้อเนื้อหาของการสัมภาษณ์นะครับ ก็น้องๆก็ชมในส่วนของบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากน้องๆนะครับ ติดตามชมคลิปของพี่แล้วเนี่ย เกิดข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอยากจะถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของการสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
ไม่มีครับ
日本で働くの状況とか、どう、どうですかと。
日本で働く状況、あ、今実習生
実習生がก็มีนะครับ มีอะไรอีกไหม
แล้วช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้นี่การเป็นอยู่ของรุ่นพี่เขาที่อยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับผม ต้องปรับตัวยังไงไหมครับ
今コロナで、あのちょっとひどい状況になっている先輩たちは。
あの一人で住む、こっち来たら一人で住むことになるんで、一人の人が、その時に自炊ができるかどうかを確認しておきたいです。
わかりました。อ่าเปลี่ยนคำถามครับ หมายเลขห้าหกสองอ่าทำกับข้าวเป็นไหมครับ อร่อยไหม
ทำกับข้าวเป็นครับ แล้วก็ ตอนอยู่บ้านก็ช่วยพ่อกับแม่ทำกับข้าวตลอดเลยครับ เช่นหุงข้าวบ้างล้างจานแล้วก็ ทำกับข้าวครับ
あの家でもあの
ตอนที่มาอยู่วิไลคือ ต้องออกจากบ้านมาไกลๆแล้วก็ต้องต้องมาอยู่คนเดียวครับ ก็เลย ต้องทำเองกินเองครับ
まあ学校実習の時もあの一人暮らしなので、あの一人です。คือถ้าสมมติว่าเราได้ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ เราต้องอยู่ญี่ปุ่นสามปี จะมีปัญหาในด้านเรื่อง ทหารไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าต่อไปนะ อ่าเริ่มจากห้าห้าสี่แล้วก็ห้าห้าห้าหกตามลำดับนะ ให้ตอบตามนั้นนะ อ่าไม่ชอบของอะไรมากที่สุดหรือกินอะไรไม่ได้บ้างแพ้ก็ได้
ไม่ชอบของเผ็ด
ไม่ชอบของเผ็ด อ่าแล้วก็อาหารอะไรพวกเนี้ยกินได้หมดใช่ไหมไม่แพ้อะไรใช่ไหม
ได้หมดครับ ได้หมดครับ
แล้วต่อไปห้าห้าหก
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
ถ้ากินได้หมดไหมพี่
อันนี้ไม่น่าจะมีเนาะ
ครับ
ห้าหกครับ
ไม่มีครับ กินได้หมดครับ
ないないです。二人とも。
二人ともないです。
五五五以上です。
มีไหม
สภาพอากาศที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับ
คือ คือหน้าร้อนของญี่ปุ่นเนี่ย อุณหภูมินะครับ น่าจะต่ำกว่า ประเทศไทย หน้าหนาวก็หนาวหนาวจริง หนาวมากเลย
雪が
หิมะตกด้วยนะ
ครับ
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
以上です。ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะจบการสัมภาษณ์แค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ありがとうございました。
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้า。